มันยิงอ้วน
บางดูดีเหลือเกินต้นนู้นเต็งตานีนะพี่
เหรอ
นู่นทางหน้านู่นนะเห็นไหมฮะ เห็นไหมพี่ใหญ่อยู่นะฮะนี่ตัวนี้ใหญ่มากพี่อายุเขาว่า
ซ้ายมือนี่เหรอ
ครับผม อ่าประมาณทัก กรุงศรีตอนปลายนะพี่
ไม้เต็งนี่เหรอ
อ่าเต็งตานีนะฮะ ครับมีแม่ยานางอาศัยอยู่ฮะ หลืบเข้าไปข้างในครับผมลึกฮะ
สมัยก่อนเนี่ยเหมือนเขาเรียกว่าโพรงไอ้เข้
ก็คงประมาณนั้นนะพี่เขาจะดำเข้าไปแล้วมีคนดำเข้าไปนักประดาน้ำฮะ
อืม
ครับผมนี่นะ โผงนี่นะ
ครับ
ขวามือนี่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนี่ป่าสมบูรณ์แบบมากครับพี่ เนี่ย สมบูรณ์แบบ
ตรงที่เที่ยวหลาเนี่ย
ครับ
มันจะมีอยู่
กระเทยกระทิงผสมกันใช่ไหมฮะ
เอ่อ
ประมาณนั้นนะพี่ <laughs> กระเทยกระทิงที่นี่ก็เยอะฮะพวกกระเทยเนี่ยมันจะเป็นลานหินครับพี่
อืม
เป็นลานหินอยู่ฮะ
มันไม่มีคนไปยุ่งมันใช่ไหมมันก็เลยมาอยู่มาแดดเล่นน้ำของมันน่ะนะ
ครับพี่ครับมันจะเป็นลานหินนะฮะตรงนั้นมันคล้ายๆว่ามีแหล่ง
อ๋อ
พวกแร่ธาตุนะฮะ ข้างบนนี่เป็นการเกษตรนะข้างบนฮะซ้ายมือเราอุทยานแห่งชาติเขาค้ออยู่ด้านบนนู้นฮะ
เออมันนึกถึงที่เหนืออย่างตัว
เฟิร์นแผงมาสวยจัง
ไม่ใช่ก็สวน
อันไหนครับ ข้างบนนี่เฟิร์นแผงม้า สวยสวยธรรมชาติของแม่นางเรายังยังยังสวยอยู่นะฮะ จะมาเที่ยวก็ตอนนี้ยังเที่ยวได้ครับต่อไปฝนตกก็ เราจะปิดแล้วนะฮะ
นอนนี่หลับปุ๋ยเลยนะเนี่ยอ้วน
หลับเลยนะพี่เย็นดีฮะ
หลับจริงหลับจริงว่า
โอ้หลอดมองหลอดมอง โอ้ต้นไม้ฝั่งนู้นสวยนะฮะนู่นนะสวยจัง นู่นนะวิว
มัน
สวยวิวสวยพี่ตรงนี้ตรงนี้วิวมันยาว
เลย เปียกมันก็แห้งแล้วก็เป็น อ้วน
ปลาช่อนปลาพวง อะไรประมาณนี้ปลาจาดปลาท้องถิ่นปลานิลก็ตัวใหญ่ต้นไม้ขวามือพี่ยังไม่ตายนะขวามือข้างบนต้นสะพุงเห็นไหมฮะ
อ่า
เรียกต้นสะพุงพี่ต้นนี้นะนี่นี่นี่ข้างล่างเขานั่นจะมีต้นมองเห็นต้นคอโคนต้นเขาเดี๋ยวพี่คอยดู นี่ข้างล่างของกระติกสวยเลย